สำหรับคลิปวันนี้ต้องขอโทษไว้เนิ่นๆเลยนะครับ เพราะว่าคลิปของผมอาจจะมีอาการเบลอหน่อยนะครับ เพราะผมย้ายไฟล์คลิปมา โทรศัพท์มือถือมีอาการเครื่องเป็นอะไรก็ไม่รู้ ชาร์จแบตไม่เข้าก็เลยย้ายไฟล์มาอีกเครื่องหนึ่งเพื่อให้มันลงคลิปได้ อยู่ดีๆวิดีโอก็เปิดไม่ได้ก็เลยลองต้องย้ายดูหน่อย คลิปวิดีโออาจจะมีอาการเบลอเพราะเรื่องนี้แหละต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ มาดูความสามารถรถถัง CC-56 ดีกว่า
ความสามารถของปืนคอนโนเนนด้า 90/60 ตามนี้เลยนะครับ ความสามารถของป้อมปืน CC-56 T โพ2ก็ตามนี้เลยนะครับ ความสามารถเครื่องยนต์ก็ตามนี้เลยนะครับ ตีนตะขาบก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนความสามารถรถถัง ก็ตามนี้เลยนะครับ auto load อย่าใช้นัดสุดท้ายเป็นอันขาด ใช้นัดแรกกับนัดที่ 2 ก็พอ ไปชม 2 replay รถถังกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน replay แรกนะครับ SMV CC-56 เป็นรถถังอิตาลี ตอนนี้ผมก็เกิดอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ มายึดจุดยุทธศาสตร์ ตอนนี้ผมซุ่มรอดูศัตรูก่อนนะครับ ว่าศัตรูจะมาเมื่อไหร่ เพราะตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มโดนล้วงแล้วครับ M41 Bulldog บุกเข้ามา ซู122ยิงผมไม่เข้าครับ ผมยิงสวนไป 230 ตอนนี้ผมโดน M41 Bulldog หลอยหลังนะครับ เอ้า ทำไมไม่อยู่ด้านหลังผม M41 Bulldog เล่นไม่เป็น light tank เล่นไม่เป็น light tank คันนี้เล่นไม่เป็น โป๊ะ เกือบตาย เกือบตาย อีกแค่นัดเดียวตายแน่ๆ ไปแล้วจู้มาอยู่แล้วจ้า ตายครับ M41 Bulldog เล่นไม่เป็นจริงๆ มาเล่นกันต่อบนเนิน มาเก็บซู122 โป๊ะเข้าไป 200 อีกนัดเดียวตายครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็เริ่มบุกเข้ามาแล้วนะครับ มาเก็บไทเกอร์ดีกว่า โป๊ะ 249 โป๊ะ 225 เจ็บนั่นน่ะ ตอนนี้ผมก็รอส่องไทเกอร์นะครับ โป๊ะ เอ้า ผมโดนก่อน เสียดายป้อมหันช้าไปนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ รอครับ รอสวน โป๊ะ 232 โป๊ะ แตกครับ เมื่อกี้ยิงอะไรไว้ เม็ดเดียวก็นับนะ KV2 แน่หลบไปทัน รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโดนแน่ๆ ไหน KV2 ออกมาสิ นี่แน่ แตกครับ KV2 คันนี้ก็จ้องจะเล่นผมเหมือนกันครับ ถ้าผมออกไปผมตายแน่ๆ โดนเข้าไป 600 เจ็บ ผมจะออกทำไมให้น่ากลัวล่ะ ให้โดนยิงล่ะ พยายามแหลมๆออกมาให้เหมือนโดนยิงหน่อย เรียบร้อยครับ KV2 แตก ไม่ยอมไปเล็งหาอีกคันหนึ่ง อ้าว บาซอตโต้ โป๊ะ 300 เจ็บนั่นน่ะ ยังไงก็แพ้แล้ว จบสักที เรียบร้อยไหม ผมก็ว่า เรียบร้อยนะครับ ความเสียหาย 2,586 ความเสียหายช่วยเหลือ 584 ทำลายได้ 4 คัน ทำความเสียหายได้พิเศษ 5 คัน ได้ Top Gun กับเหรียญตราความเชี่ยวชาญขั้น 2 มานะครับ หาเงินมาได้ 43,000 เหลือเงินมาใช้ 31,576 นะครับ เป็นอันดับ 1 ของทีม ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,096 นะครับ ไปชมรีเพลย์ที่ 2 กันต่อนะครับ สวัสดีครับ สำหรับตอนนี้เราก็อยู่ในรีเพลย์ที่ 2 นะครับ ของ CC-56 ผมก็เกิดอยู่ฝั่งใต้นะครับ รีบขึ้นมาประจำการบนเนินเขานะครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์ไว้ไล่ยิงรถถัง Heavy Tank และรถถังยานพิฆาตรถถังนะครับ เห็นรถถัง M6 แล้วนะครับ ยิง ยิงไม่เข้านะครับ ตอนนี้ผมก็รีบขึ้นมาประจำการแนวหน้านะครับ เพราะ Heavy Tank ไม่ทำอะไรเลย Heavy Tank KV1S ผมยิงแล้วยิง KV4 ไม่เข้านะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งผมยิงเข้านะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่เป็นรถถังประเทศอังกฤษ ตอนนี้ผมรอ รออย่างเดียว อ้าว รถถังคันไหนเนี่ย จะมายิงผม คล้ายๆ รถถัง VK30 นะครับ แต่ตกแต่งเป็นโมเดลฮาโลวีนนะครับ ตอนนี้ผมจะเก็บมันให้ได้ โป๊ะ ไม่เข้า เอ้ย เข้า แต่เข้านิดเดียว โป๊ะ นัดที่ 2 โอ้โห เขายิงสวนมา 400 จุกเลยทีนี้ ขอกำลังเสริม Heavy Tank มาหรือยัง เร็วๆหน่อย เก็บไอ้นี่ให้ได้เร็ว เร็ว โอ้โห อ้าว หันไปทางไหน โป๊ะ 252 รางกระสุนนะครับ โป๊ะ 244 กันความเสียหายได้สองคัน อ้าว ส่วนคันนี้ประเทศอังกฤษ อย่าลืมนะ ว่าฉันมองแกอยู่ แตกครับ เรียบร้อยครับ รอยิงรถถัง KV4 นะครับ ทันเอ่ย ทันไหมเอ่ย ไม่ทันครับ งั้นเอาคันนี้ก็ได้ครับ โป๊ะ 275 โป๊ะ ไม่โดน แตกครับ เหลือยานพิฆาตอีกแค่สองคัน ยังไงก็หมดแล้ว ไม่น่ารอดแล้ว ผมพูดเลยไม่น่ารอดเลย โป๊ะ อ้าว ตายแน่นอน ตายแล้วครับ เหลือแค่นาคอสตัวเดียวนะครับ ยานพิฆาตเทียร์ 6 เยอรมัน แตกแล้วครับ ทำความเสียหายได้ 1,761 กันความเสียหายได้ 780 ได้เหรียญตราความเชี่ยวชาญขั้น 3 ทำลายรถถังได้หนึ่งคัน ทำความเสียหายพิเศษสี่คัน หาเงินมาได้ 20,000 เหลือเงินมาใช้ 8,500 เป็นอันดับ 3 ของทีม ได้ค่าประสบการณ์ดิบๆ 850 นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย